ผู้ป่วยระยะสามบวก ถึงระยะห้า ทานผักอย่างไร ให้ปลอดภัยสูงสุด เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าผู้ป่วยโรคไต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลทางด้านโภชนาการ และโภชนาการหลายเรื่องที่ผู้ป่วยต้องคุมและดูแล โดยเฉพาะผู้ป่วยระยะสามบวกถึงระยะห้านี้ จัดว่าเป็นระยะที่เข้าสู่สภาวะที่ พุ่งไปสู่ ระยะที่ต้องถูกฟอกไตล้างไตกันแล้วค่ะ หลายคน แน่นอนย่อมไม่อยากจะไปถึงจุดนั้น ฉะนั้นเมื่อเราไม่อยากจะไปถึงจุดนั้น เราจึงจำเป็นจะต้องเคร่งครัดและมีวินัยในเรื่องของการดูแลทางด้านอาหารนั่นเองค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องดูแล วันนี้พี่เจี๊ยบหยิบยกเรื่องของผักและผลไม้ มาฝากนะคะ ว่าผักและผลไม้จริงๆเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อมนุษย์เรา แต่ เป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคไต เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าในผักและผลไม้มีแร่ธาตุสำคัญที่ชื่อว่าโพแทสเซียม และแร่ธาตุชนิดนี้เอง ที่เป็นโทษต่อร่างกายของผู้ป่วยโรคไตนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยโรคไตระยะสามบวก ถึงระยะห้านี้ควรใส่ใจสามสิ่ง ในเรื่องของอาหาร พี่เจี๊ยบมีมาฝาก เรื่องที่หนึ่ง ก็คือการจัดสรรหาวัตถุดิบ มาปรุงเป็นอาหาร เราจำเป็นจะต้องใส่ใจนะคะ อะไรทานได้ อะไรทานไม่ได้ สอง ปริมาณของการรับประทานอาหาร แน่นอนจะต้องถูกจำกัด ไม่มากเกินไป และก็ไม่น้อยเกินไป และ สาม การรับประทานอาหารประเภทที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตในแต่ระยะ ถ้าผู้ป่วยทุกท่านสามารถที่จะคำนึงถึงสามสิ่งนี้ได้ สามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้น กลับมาเป็นคนปกติได้ รับรองค่ะ ว่าถ้าปฏิบัติตามสามข้อนี้ปลอดภัยแน่นอน วันนี้เรามาพูดกันถึงเทคนิคก็คือในข้อที่สาม เกี่ยวกับเรื่องผักและผลไม้นั่นเอง การทานผักและผลไม้ให้ดีและมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคไตนั้น หมายถึง เราต้องคำนึงถึงโพแทสเซียมที่อยู่ในผักนั้น วิธีการเราจะทำยังไงให้โพแทสเซียมนั้นออกไปหรือเจือจางมากที่สุดก็คือ แต่แน่นอนผู้ป่วยยังคงอยากทานผักเนาะ แล้วก็ยังทานได้อยู่ และเราจะทำยังไงล่ะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็เลือกจากการที่นำผักที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ทานได้ก่อนในประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือเทคนิคของการที่จะนำผักนั้นมาเป็นมาทำให้เรารับประทานได้ก็คือการที่นำผัก นำไปต้มหรือลวกเอาน้ำทิ้งซะก่อน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอคำ แล้วนำไปต้มหรือลวกนะคะ แล้วก็ทิ้งน้ำ เสร็จแล้วถึงนำมาปรุงเป็นอาหารรับประทานนั่นเองค่ะ ปัญหาของผู้ป่วยในระยะนี้ มักจะมีเรื่องของการขับถ่าย ซึ่งปัญหานี้เรื้อรังมากนะคะ เพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่จะท้องผูกค่ะ เพราะฉะนั้นพอเวลาท้องผูกเนี่ย แล้วเราถูกจำกัดในเรื่องของกากใยที่จะต้องรับประทานเข้าไป จึงทำให้ผู้ป่วยนั้น หนีไม่ออกจากการที่ปัญหาตัวนี้เข้ามาสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นด้วยกระบวนการที่พี่เจี๊ยบแนะนำไป สามารถที่จะชะลอหรือสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับผู้ป่วยได้ ฉะนั้นแต่ปัญหาในเรื่องของการท้องผูกนั้นยังไม่หมดไปนะคะ ฉะนั้นผู้ป่วยนั้นอาจจะเจอปัญหาท้องผูกสะสม วิธีการก็คือถ้าผู้ป่วยพบว่าตัวเองท้องผูกนั้น อย่าได้ไปซื้อ ยาตามร้านขายยามาทานเองโดยเด็ดขาด จำเป็นจะต้องปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อให้แพทย์นั้นได้จ่ายยาให้เรารับประทาน และเราก็จะสามารถที่จะทานตามคำแนะนำของแพทย์ได้ การไปซื้อยามารับประทานยิ่งเป็นการเพิ่มหรือทำให้เสี่ยงต่อการที่ไตเสื่อมลงเร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ ท้ายนี้พี่เจี๊ยบมีสารอาหารดีๆ ที่ช่วยซ่อมแซม ฟื้นฟู บำบัด ผู้ป่วยโรคไต แก้จุดปัญหาต่างๆ เช่นในเรื่องของการคุมอาหารขาดสารอาหารบ้างละ หรือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือระบบขับถ่ายที่ว่าท้องผูกนี่เอง สารอาหารของพี่เจี๊ยบสามารถที่จะดูแลทำให้ผู้ป่วยนั้นผ่อนคลายอาการท้องผูกไปได้นะคะ ซึ่งถ้าสนใจในเรื่องของสารอาหารของพี่เจี๊ยบที่แนะนำนี้ติดต่อมาได้ พี่เจี๊ยบมี ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปนะคะ พี่เจี๊ยบยินดีให้คำแนะนำทุกคู่สาย ขอให้ติดต่อมานะคะ แล้วเรามาฟังเรื่องดีๆกันมารับคำแนะนำดีๆจากพี่เจี๊ยบนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบพระคุณมากที่ติดตามกัน สวัสดีนะคะ
สุขภาพดีฟื้นฟูร่างกาย เพิ่มเม็ดเลือดขาว บำรุงไต ไปกับพี่เจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆ ฟรีไปด้วยกันเลยนะคะ